เอาเงินภาษีเป็นร้อยล้าน ไปให้ในหลวงขับเครื่องบินไปขับเครื่องบินมาเนี่ยมันผิดปกติที่ไหนไม่มีเขาทำกัน หลายคนอาจจะมองว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ซับซ้อนเป็นเรื่องอุดมการณ์สูงส่งจับต้องไม่ได้จริงๆไม่ใช่มันเป็น common sense พื้นฐานของความเป็นคน มันเป็นสู้เรื่องพื้นฐานทั้งนั้น เราสู้ขนาดว่า เรามีองค์หญิงคนหนึ่งไปออกแบบเสื้อผ้าแล้วมันไม่สวยเรากล้าบอกว่ามันไม่สวยมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆที่สังคมไทยไม่กล้าปริปากเรื่องนี้ ไม่กล้าปริปากขนาดว่าเอาเงินภาษี 12-13 ล้านไปโปรโมทเสื้อแบรนด์สิริวัณวลีมันผิดมาสู้บนเรื่องพื้นฐานง่ายๆนี่แหละง่ายแบบโคตรง่ายซึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนคิดไม่ได้ถึงคิดได้ก็ไม่กล้าพูดออกมาอย่างอาจารย์ประวินอาจารย์สมศักดิ์พูดความจริงแล้วต้องลี้ภัยไม่มีประเทศไหน ที่ราษฎรแต่งตัวเหมือนกษัตริย์แล้วโดน112ตกลงประเทศนี้ มันเป็นบ้าไปแล้วอ่ะมันผิดปกติจนกลายเป็นปกติประยุทธ์กับพวกรวมไปถึงหลายๆคนตอนนี้ที่มาหาว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกชังชาติเป็นพวกผิดปกติจริงๆพวกเราเนี่ยโคตรปกติให้ตายเถอะพวกเราเป็นโคตรปกติอะ แล้วการต่อสู้ กับความไม่ปกตินี่แหละ มันจึงเป็นการต่อสู้ที่ง่ายที่สุดแต่ก็ยากที่สุดด้วยเพราะสังคมนี้มันดักดานมาหลายสิบปี วันดีคืนดี ที่มีราษฎรบังอาจเอ่ยปากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่มันผิดปกติเขากลัวและเขาพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อทำให้ปรากฏการณ์ที่มันผิดปกติกลายเป็นเรื่องปกติอีกครั้งเขาพร้อม ที่จะจับคนที่พูดความจริงไปติดคุกทั้งๆที่มันเป็นการพูดด้วยความมั่นใจเรื่องปกติเขาพร้อมจะทำอย่างนั้นเขาพร้อม จะสั่ง กำลังทหาร ให้ออกมารัฐประหารอีกครั้ง เขาพร้อมเพราะวันนี้เขามีการระดมทหารจากต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพมหานครจำนวนมากแม้แต่ในม็อบของเราหลายคนเขารู้ทัน ใส่หมวกแก๊ปมาไว้ผมยาวบ้างอยากพิสูจน์ว่าใครเป็นทหารให้พูดดังๆพร้อมกันยกอกอึ๊บมันจะทำอย่างนี้ทันที เพราะทหารเขาอยู่กับความผิดปกติจนกลายเป็นปกติครั้งหนึ่ง คนรุ่นผมเนี่ยอายุ 35-36 ปีก็อยู่กับความผิดปกติจนเป็นปกติ เข้าไปโรงหนัง เพลงสรรเสริญดังขึ้นขนาดผมหลับผมก็ต้องลุกขึ้นมายืนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันปลูกฝังมาเป็นสิบสิบปีแต่ทุกวันนี้ใครยืนในโรงหนังแม่งผิดปกติและคนที่ล้าหลังคนที่อยู่กับความผิดปกติจะเป็นปกติมันจะค่อยๆตายไปคนเจเนอเรชันใหม่จะขยับขึ้นมาแทนอย่างเป็นนัยสำคัญ วันนี้เรามีคนอายุ 18 19 20 ปี อีก 5 ปีคนเหล่านี้จะลงสมัครสสได้วันนั้นสสคนรุ่นใหม่เต็มสภาสำหรับคน ที่อายุ 25 26 27 ถึง 30 ปีอีก 5 ปีคนเหล่านี้จะเป็นรัฐมนตรีได้วันนั้นแหละ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะมาถึงแต่ผมบอกไว้ก่อนพวกมันอยู่ไม่ถึง 5 ปีหรอกปีหน้าก็จบแล้วสัญญาณว่ามันใกล้จบสังเกตจากในหลวงรัชกาลที่ 10 เริ่มมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินซึ่งเป็นของราชบัลลังก์ไปเป็นของส่วนตัวแล้วนั่นคือสัญญาณที่ 1 สัญญาณที่ 2 กลัวจะมีทหารรุ่นใหม่ ออกมาเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งจึงยึดเอาราบ 1 กับราบ 11 ไปเป็นของตัวเองนั่นคือสัญญาณที่ 2 สัญญาณที่ 3 ที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ไม่ถึง 5 ปีนั่นคือคนทั้งประเทศมันตื่นแล้วสำคัญที่สุดคนตื่นแล้วมันจะไม่หลับอีกถ้าหลับก็เป็นการหลับพักผ่อนไม่ใช่หลับหูหลับตามันจะเป็นการตื่นอย่างถาวร ถ้าเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วองค์พระมหากษัตริย์ของเรา ไปเซ็นรับรองรัฐประหาร วันนั้นความชอบธรรมของการเป็นกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยสิ้นสุดลงทันที